ครับสวัสดีครับผมอาจารย์เกตุ9ฮินดูทารอทนะครับเดี๋ยววันนี้เรามาพยากรณ์ผู้ที่มีลัคนาอยู่ในราศีกุมภ์ประจำวันที่ 16 ถึงวันที่ 31 กรกฎาคม พุทธศักราช 2565 ก่อนอื่นก็ต้องกราบขอบพระคุณทุกท่านนะครับที่ช่วยกดไลค์กดแชร์กด Subscribe กดกระดิ่งติดตามและตอนนี้ท่านสามารถร่วมเป็นผู้มีพระคุณสนับสนุนช่องของอาจารย์เกตุ9จะเลี้ยงน้ำชากาแฟก็แล้วแต่สะดวกเลยก่อนที่จะเข้าเนื้อหาอาจารย์ขอประชาสัมพันธ์นิดนึงอาจารย์จะสอนวิชาโหราศาสตร์เบื้องต้นสำหรับผู้ที่ไม่มีความรู้หรือมีความรู้แต่ ห่างหายไปนานนะครับก็สามารถมาลงคอร์สนี้ได้อาจารย์จะเปิดทุกวันเสาร์นะครับเวลา 13 นาฬิกาถึง 15 นาฬิกาที่สมาคมโหราศาสตร์นานาชาติวัดราชนัดดานะครับท่านใดสนใจก็สามารถลงทะเบียนเรียนได้ตาม รายข้างล่างนี้เลยนะครับค่าเรียนเดือนละ 1,000 เรียนจบก็ได้วุฒินะครับประกาศนียบัตรจากสมาคมโหราศาสตร์นานาชาตินะครับเอาละนะครับคอนเทนต์นี้นะก็จะเป็นเรื่องของการเอาวิชาโหราศาสตร์ที่ดวงดาวเดินจริงไปอยู่ในภพไหนเรือนไหนก็จะออกคำพยากรณ์ประมาณนั้นแต่เราจะเสริมด้วยวิชาไพ่เทพฮินดูนะครับสิ่งไหนดีทำยังไงให้ดียิ่งยิ่งขึ้นสิ่งไหนเสียทำยังไงให้หนักกลายเป็นเบานะเอาละเดี๋ยวเรามาเริ่มกันเลย ชาวราศีกุม นะครับตนุรักษ์ก็คือพระราหูแน่นอนนะครับตอนนี้เสวยฤกษ์ดีนะเสวย ฤกษ์มหัทโนฤกษ์และเข้านวังปุเอกอยู่ในเรือนของสหชาก็โดดเด่นเกี่ยวเรื่องของคนหมู่มากนะครับสังคมทั้งนี้ทั้งนั้นอันนี้ดาวจรเนี่ยเป็นแค่ส่วนหนึ่งในการพยากรณ์เราจะต้องดูในดวงเดิมของเราด้วยและเราก็ต้องดูทักษะจรด้วยนะครับถึงจะสมบูรณ์เป็นดวงชะตาของบุคคลนะครับนะก็มีหลายท่านที่บางครั้งก็ตรงบ้างไม่ตรงบ้างนะก็จะมีปัจจัยมาจาก3ส่วนนี้แหละที่ผมอธิบายไปนะครับนะอ่ะเดี๋ยวเรามาดูกันนะครับการที่ตนุไปอยู่ในเรือนสหชาติทำอะไรยังไงก็แล้วแต่ให้เน้นนะครับในเรื่องของการมีประชาสัมพันธ์นะทำให้คนรู้ว่าเราทำอะไรค้าอะไรขายอะไรนะโดดเด่นในเรื่องของการติดต่อจะให้คุณกับดวงชะตาเดี๋ยวเรามาดูซิว่านะครับไพ่จะเสริมเกี่ยวเรื่องนี้ยังไงให้ชาวราศีกุมนะครับประสบผลสำเร็จอย่างยาวนานและยั่งยืนนะครับได้ไพ่ นะครับสี รามนะไพ่สีรามก็ต้องบอกว่าอย่างนี้นะครับนะเป็นไพ่ที่ ไม่ประมาทนะครับกับสิ่งที่เกิดขึ้นทั้งปวงนะครับไม่ว่าจะได้ดีหรือไม่ได้ดีนะท่านจะไม่ประมาทเลยนะเวลาเราทำอะไรก็สุดแท้แต่เกี่ยวเรื่องของ เราจะต้องทำการบ้านตลอดนะครับในวิชาพระเนี่ยเขาจะเรียกว่า เขาจะเรียกว่านะครับอิทธิบาทสี่ที่จะมีคำว่าฉันทะวิริยะจิตตวิมังสานะการงานหรือกิจการของเราประสบผลสำเร็จเราต้องมีที่มาที่ไปนะครับเราต้องมีการวิเคราะห์นะว่าสำเร็จยังไงเสียหายอะไรเกิดจากอะไรเนี่ยไพ่ใบนี้นะครับบ่งบอกว่าไม่ประมาทกับธุรกิจของเราทั้งปวงนะครับแล้วก็ไม่ประมาทต่อการมีปฏิสัมพันธ์กับผู้อื่นในลักษณะยังไงก็สุดแท้แต่ นะถ้าคุณทำได้อย่างนี้นะครับคุณจะประสบผลสำเร็จอย่างยาวนานนะและก็ยั่งยืนด้วยนะครับอันนี้ก็ยินดีด้วยนะครับเอาละเดี๋ยวเรามาดูกันต่อนะเรามาดู นะครับดาวพระอาทิตย์กันนิดนึงนะครับดาวพระอาทิตย์เองเป็นดาวเจ้าเรือนคู่ครองนะตั้งแต่วันที่17นะครับเวลา 8:41 น.นะก็ต้องบอกว่าดาวเจ้าเรือนปัตตนิของเราเองเนี่ยวิ่งเข้าในราศีกรกฎนะเขาเรียกว่าอยู่ในภพของอรินะช่วงนี้ก็อาจจะหงุดหงิดนะครับกับคู่ค้าคู่หุ้นส่วนคู่สัญญาหรือคู่ครองนะก็ใจเย็นๆหน่อยนะครับเวลาจะทำอะไรยังไงคิดให้รอบคอบนะหลักการก็คือว่าถ้าเราเกรงใจซึ่งกันและกันก็จะไม่มีปัญหานะส่วนใหญ่แล้วจะเกิดจากมีคนบางคนนะครับไปล้ำเส้นของอีกคนหนึ่งก็เลยทำให้มีปัญหานะก็แน่นอนนะครับนะการที่ดาวเจ้าเรือนปัตตนิไปอรินะก็อาจจะเกิดปัญหายุ่งยุ่งวุ่นวุ่นได้เช่นกันถ้าเป็นในเรื่องของนิสัยก็ ต้องบอกว่าให้ใจเย็นๆนะแล้วก็ เขาเรียกว่าอารมณ์อร่วยนะแต่ถ้าเกิดเป็นเรื่องของธุรกิจเรื่องของการเงินการทองเนี่ยนะครับอันนี้ต้องระมัดระวังเพราะมันมีผลต่อเรื่องของธุรกิจเรื่องของการเงินมันจะส่งผลให้มีหนี้มีสินในอนาคตนะถ้าเบรกได้เราก็เบรกก่อนในช่วงนี้นะดาวเดินไม่ค่อยดีนะอ่ะเดี๋ยวเรามาดูซิว่าไพ่จะเสริมเกี่ยวกับเรื่องนี้ยังไงให้ชาวราศีกุมไม่ต้องเครียดเกี่ยวเรื่องของชีวิตคู่หรือคู่สัญญานะครับที่ตกอริเดี๋ยวเรามาดูซิไพ่จะเสริมยังไงนะครับเอาละส่วนหนึ่งนะเกิดจากการที่ ตามใจอ่ะนะปัญหาทุกอย่างเลยเกิดจากความตามใจนะครับแล้วก็ไม่ห้ามไม่ปรามจนกลายเป็นนิสัยที่เคยตัวนะครับไพ่นี้เขาเรียกเป็นไพ่อภิสิทธิชน นะเป็นไพ่ที่ได้รับการดูแลเป็นพิเศษนะก็เปรียบเสมือนตัวของเราเองเนี่ยนะครับเราอาจจะสปอยนะฮะหรือคอยตามใจ คู่สัญญาหรือคู่ครองหรือแฟนอันเนี้ยอาจจะหมายถึงคนที่หลงแฟนมากนะครับแล้วเวลาแฟนเขาอยากจะได้อะไรเนี่ยเราปฏิเสธไม่ได้เราก็ จำใจฝืนใจจำทนอะไรประมาณเนี้ยนะครับไพ่บอกว่า ต้องดูตามเหตุตามผลน่ะนะถ้าเราไม่ตามใจแล้วเขามีเหตุต้องเลิกลากับเรานะครับอันนี้ก็ปล่อยเขาไปนะเพราะว่าอยู่ไปก็คงชีวิตก็คงจะไม่ดีขึ้นหรอกนะเพราะว่าคนเราลองไม่มีเหตุผลนะเวลาจะได้อะไรก็ร้องขอพอให้ไม่ได้ก็สะบั้นรักอันเนี้ยก็อย่าไปคบนะไม่ให้คุณกับดวงชะตานะไพ่มาเตือนอย่างนี้นะอย่าตามใจมากนะครับเอาละต่อไปนะเดี๋ยวเรามาดูกันต่อดาวพระอังคารนะดาวพระอังคารเองในราศีเมษเนี่ยนะครับเราจะเรียกว่าภพสหชะ นะและเป็นเกษตรกุมกับตนุรักเราก็ต้องบอกได้เลยว่าชาวราศีกุมจะโดดเด่นเกี่ยวเรื่องของสังคมหรือคนหมู่มากถ้าท่านใด นะครับยังไม่คิดริเริ่มที่จะทำออนไลน์หรือเข้าไปหาสังคมนะให้เริ่มต้นนะครับเพราะช่วงนี้ดาวคู่นี้ค่อนข้างจะแรงนะครับดาวอังคารกับดาวพระราหูซึ่งเป็นคู่ธาตุลมอยู่ในเรือนธาตุไฟเวลาได้อะไรจะได้แบบรุ่งเรืองรุ่งโรจน์นะครับก็ลองพิจารณาดูนะว่าสินค้าผลิตภัณฑ์อะไรของเราเนี่ยจากที่เคยขายหน้าร้านพอที่จะดันเข้าไปในออนไลน์นะครับในแอปพลิเคชันต่างๆได้ไหมนะครับลองศึกษาดูแล้วคุณเองก็จะปังนะอีกภพเรือนหนึ่ง นะครับอันนี้เป็นดาวเจ้าเรือนการงานเขาเรียกว่ากัมมะนะครับกัมมะที่วิ่งเข้าไปอยู่ในเรือนของสหชาติก็แปลว่าตัวเราเองเนี่ยช่วงนี้จะมีการเดินทางมีการติดต่อมีการประสานงานหรือทำงานร่วมกับคนที่สนิทคนใกล้ชิดนะฮะจะให้คุณกับดวงชะตานะครับก็ถือว่าเป็นจุดที่ดีนะครับและกุมถึงตนุรักเราด้วยอันนี้ถือว่าให้คุณยังไงก็อยากจะให้ลองศึกษาเกี่ยวกับเรื่องของออนไลน์หรือเกี่ยวเรื่องของการมีปฏิสัมพันธ์กับผู้อื่นมากๆนะครับจะส่งเสริมให้ชาวราศีกุมประสบความสำเร็จรอบด้านเลยนะอ่ะเดี๋ยวเรามาดูซิว่าไพ่จะเสริมเกี่ยวกับเรื่องนี้ยังไงนะครับได้ไพ่ยามานะครับไพ่มาเตือนอย่างนี้ละกันนะครับว่า แน่นอนการที่เราเจอผู้คนมากมาย นะย่อมเจอทั้งดีและก็ไม่ดี นะให้เราพิจารณาดีๆนะครับเพราะหนึ่ง นะครับในมงคลชีวิตเนี่ยนะครับ ก็คือการคบเพื่อนนะครับหรือการคบสังคมถ้าเราเข้าไปอยู่ในกลุ่มที่ผลักดันหรือฉุดรั้งให้ชีวิตของเราเนี่ยไม่เจริญก้าวหน้าเราก็ค่อยๆออกมานะฮะแต่ถ้าเกิดกลุ่มไหนที่ส่งเสริมกันทำมาหากินนะช่วยส่งเสริมกันดีๆอันนี้เราคบเพราะไพ่ใบนี้เป็นไพ่ที่มาเตือนนะครับเกี่ยวเรื่องของการคบเพื่อนหรือคบคนนะถ้าคบไม่ดีพาเราไปเสียหายนะก็เหมือนคำกรที่ว่าคบบัณฑิตบัณฑิตพาไปหาผลนะคบคนพาลพาลไปหาผิด พบบัณฑิตบัณฑิตพาไปหาผลประมาณนี้เลยนะหนึ่งก็คือเราต้องพิจารณาคนที่เราจะคบคนที่เราเข้าหานะบางทีเกี่ยวเรื่องของธุรกิจการค้าเราก็ต้องดูว่าคู่สัญญาของเราคนที่เราไปดิวเนี่ยนะครับบริษัทเขามั่นคงไหมบริษัทเขาเป็นลักษณะอะไรยังไงไหมนะอะไรประมาณนี้ลองดูนะเอาละต่อไปนะครับเรามาดูกันต่อดาวพระพุธนะดาวพระพุธเองท่านเป็นดาวเจ้าเรือนในราศีเมถุนเราจะเรียกว่าภพบุตรบริวารลูกน้องผู้ใต้บังคับบัญชาที่เราเรียกว่าปุตตะนะครับแน่นอน นะครับในช่วงของวันที่นะวันที่12จนถึงวันที่27เวลา 13:34 น.นะครับดาวเจ้าเรือนปุตตะเนี่ยเขาเรียกว่าตกอรินะครับช่วงนี้อย่าไว้ใจลูกน้องเยอะนะและอย่าทำตามใจตัวเองมากนะครับบางครั้ง อยากจะได้นู่นได้นี่แล้วเรายังไม่พร้อมเนี่ยอันนี้ต้องระมัดระวังก็ต้องบอกว่าการที่ดาวพระเสาร์เองที่เป็นดาวเจ้าเรือนวินาศเนี่ยเล็งนะครับเล็งทั้งดาวพระอาทิตย์ที่มาจากเจ้าเรือนคู่ครองเล็งทั้งดาว นะครับพระพุธนะที่มาจากเจ้าเรือนปุตตะนะและอีกภพเรือนหนึ่งเนี่ยนะครับมาจากเจ้าเรือนมรณะอันเนี้ยไม่ค่อยจะสู้ดีเท่าไหร่นะครับเป็นจุดที่เราต้องระมัดระวังรอบด้านนะอีกภพเรือนหนึ่งนะครับอีกภพเรือนหนึ่งก็คือดาวเจ้าเรือน นะครับมรณะมรณะวิ่งเข้าไปอยู่ในเรือนของอริก็แปลว่าเราอาจจะเศร้าโศกเสียใจที่เกิดจาก คู่ค้าคู่สัญญาเพราะไปกุมกับดาวพระอาทิตย์นะแล้วก็เกี่ยวกับคู่ค้าคู่สัญญาที่ประมาทเลินเล่อนะครับเพราะว่าไปอยู่ในภพของอริเนี่ยนะครับและสัมพันธ์กับปุตตะลักษณะประมาณนี้ก็จะทำให้เรามีปัญหาได้นะแต่ถ้าเกิดว่ามองในมุมดีมีอยู่นะถ้าไม่ใช่การกินีนะก็คือดาวเจ้าเรือนมรณะไปอริก็แสดงว่าไม่มีศัตรูศัตรูหมดไปศัตรูหายไปนะมุมดีมีนะแต่มุมเสียจะมีมากกว่าเพราะว่า ดาวเนี่ยนะครับไม่ว่าจะเป็นดาวเจ้าเรือน คู่ครองนะครับดาวเจ้าเรือนลูกหลานปุตตะเนี่ยเล็งกับดาวเสาร์นะครับที่เป็นดาวเจ้าเรือนวินาศอันนี้ก็เป็นจุดที่นะครับต้องระมัดระวังเอาละหลังจากนั้นนะก็จะย้ายนะครับดาวเจ้าเรือนปุตตะเนี่ย ย้ายเข้ามาอยู่ในราศีสิงห์อันนี้ดีนะถ้าเป็นทักษะที่ดีจะให้คุณแก่ดวงชะตาปุตตะแปลว่าบุตรบริวารลูกน้องนะผู้ใต้บังคับบัญชานะมาอยู่ในเรือนปัตตนิแปลว่าตัวแทนร่วมกันนะครับหรือทำอะไรที่มันร่วมกันทำให้เกิดผลประโยชน์นะก็อาจจะมีการปรึกษาหารือช่วงนี้อาจจะสนิทกับลูกกับหลานสนิทกับลูกน้องนะครับมีการคุกคีนู่นนี่นั่นอะไรกันก็ว่ากันไปอันนี้จะ ส่งผลนะครับให้เจริญก้าวหน้าก็ถือว่าดีแต่ถ้าเกิดท่านใดมีดาวพระพุธปีนี้เป็นการกินีจรอันนี้ต้องระมัดระวังเพราะว่ามรณะจะเข้าไปอยู่ในเรือนของปัตตนิ นะก็แปลว่าอาจจะมีเรื่องนะครับที่เรารู้สึกไม่ค่อยสบายใจนะที่เกิดจากคู่ค้าคู่ส่วนคู่สัญญาที่ อายุน้อยกว่าก็ได้หรือวุฒิภาวะไม่พร้อมนะครับหรืออาจจะเป็นเด็กเพิ่งเริ่มทำธุรกิจใหม่ๆอันนี้ต้องระมัดระวังดูให้ดีนะครับดูเรื่องของสัญญาให้ดีนะครับดูในเรื่องของประสบการณ์อะไรประมาณนี้นะครับเวลาถามจะบอกกล่าวอะไรยังไงต้องให้ชัดเจนนะไม่ใช่ว่าเด็กจะไม่เก่งนะเด็กเก่งเราให้โอกาสได้แต่เราต้องเช็คเนื้องานให้ดีๆนะอะไรประมาณนี้เพราะบางทีเขาอาจจะพลาดรายละเอียดเล็กๆน้อยๆเราก็คอยบอกคอยสอนคอยเตือนนะแต่การให้โอกาสคนถือเป็นสิ่งที่ดีนะครับก็ประมาณนี้ส่วนใหญ่ก็เวลาดาวเจ้าเรือน นะครับ มรณะไปอยู่เลยปัตตานีเนี่ยแล้วพ่วงด้วยดาวเจ้าเรือนปุตตะส่วนใหญ่จะเป็นในเรื่องของความรู้เท่าไม่ถึงการนะครับหรือประมาทเลินเล่อนะอันนี้ก็เป็นจุดที่ต้องระมัดระวังนะเอาละเดี๋ยวเรามาดูซิไพ่จะเสริมเกี่ยวเรื่องนี้ยังไงนะว่าจะเป็นไปในทางทิศทางอะไรนะทำให้เราเองเจริญก้าวหน้าได้ นะครับได้ไพ่หลอดกลายเป็นนัดก็คือนั่นแหละหลักๆก็คือการชี้แจงนะเราอยากได้อะไรก็บอกเขานะครับจะมานั่งให้เขานึกว่าเราชอบบางสิ่งบางอย่างให้เขานึกเองอันนี้มันไม่ใช่เพราะเราไม่ใช่เล่น การทายตอบหรือทายคำถามอะไรมันไม่ใช่อย่างนั้นนะเราอยากได้อะไรอยากได้สเปคอะไรยังไงเราต้องพูดให้ชัดเจนสมมุติเราต้องหาคนมาร่วมทำงานหรือมาดีลงานอะไรกันเนี่ยคุณต้องบอกสเปคให้ชัดเจนว่าคุณต้องการอย่างนี้อย่างนี้อย่างนี้นะทำได้ไหมทำได้ก็ มาตกลงกันประมูลราคาอะไรก็ว่ากันไปนะครับเพราะหลอดกาเปนัสเนี่ยคือแสดงจุดยืนบอกกล่าวเรื่องราวต่างๆนะครับแล้วก็จะวินด้วยกันทั้งสองฝ่ายนะถ้าทำอะไรที่มันผิดจากตรงนี้นะปัญหาเรื่องยุ่งยุ่งวุ่นวุ่นนะครับมันก็จะเกิดขึ้นมาอาจจะทำให้เรามีปัญหาได้ยังไงก็ขอความชัดเจนนะครับจะได้ไม่เกิดปัญหา ในลักษณะต่างๆนะครับเอาละนะฮะเดี๋ยวเรามาดูกันต่อนะครับเรามาดูดาวพฤหัสบดีซึ่งเป็นดาวหัวใจเลยอันนี้ดีมากนะดาวเจ้าเรือนการเงิน นะครับเป็นเกษตราธิบดีก็แสดงว่ารายได้การเงินการทองของชาวราศีกุมนะครับก็มีโอกาสที่จะประสบผลสำเร็จได้ไม่ว่าจะมาทางไหนก็สุดแท้แต่อันนี้ถือว่าดีเยี่ยมอีกภพเรือนหนึ่งลาภะแปลว่าโชคลาภความสำเร็จความสำเร็จที่เกี่ยวเรื่องของรายได้การเงินการทองนะถือว่าดีพัฒนาช่องทางในเรื่องของการหาเงินหาทองดีเขาเรียกว่าลาภะนะครับไปเป็นเกษตราธิบดีอยู่ในเรือนการเงินก็แสดงว่าชาวราศีกุมนะครับจะโดดเด่นเกี่ยวเรื่องของการพัฒนาช่องทางในการหาเงินหาทองในลักษณะต่างๆจะมองเห็นโอกาสที่จะทำให้เราเองเนี่ยมีเงินมีทองมีโชคมีลาภนะครับนะก็ถือว่าโอเคนะครับท่านใดไม่มีก็ลองศึกษาเรียนรู้พัฒนาช่องทางในการหาเงินหรือหารายได้2รายได้3เพื่อเพิ่มนะครับรายได้จากเงินเดือนที่เราเคยมีนะเดี๋ยวเราลองดูไพ่จะเสริมเกี่ยวเรื่องนี้ให้เจริญยิ่งยิ่งขึ้นนะเดี๋ยวเรามาดูกันสิไพ่จะเสริมยังไงบ้างนะครับ เอาละนะครับได้ไพ่นะครับโมหินีนะก็ต้องบอกว่าการเงินจะเกิดขึ้นเนี่ยจากการมีประสบการณ์ที่หลากหลาย นะครับ คือไพ่เนี้ยเป็นไพ่ที่มีคนแย่งน้ำอมฤตกันจนพระนารายณ์ต้องแปลงร่างนะเป็นผู้หญิงที่สวยที่สุดแล้วก็มาแบ่งสรรจันส่วนเกี่ยวเรื่องของน้ำอมฤตนะครับซึ่งแน่นอนนะครับตัวเราเองที่จะประสบผลสำเร็จเกี่ยวเรื่องของรายได้การเงินการทองเราจะต้องมีการเรียนรู้เกี่ยวช่องทางในการหาเงินในลักษณะเขาเรียกว่าหลากหลายเลยนะพอหาได้เยอะปุ๊บเราจะรู้แล้วว่าตัวเราเองมีศักยภาพไปทางไหนที่พอจะหารายได้หรือการเงินการทองได้นะแล้วเราก็พุ่งเป้าไปตรงนั้นแล้วก็เรียนรู้แล้วก็ศึกษาก็จะทำให้วิถีชีวิตการดำเนินชีวิตรายได้การเงินการทองของชาวราศีกุมประสบผลสำเร็จมากยิ่งขึ้นนะครับก็ต้องหาเราต้องหาเองนะครับว่าเราจะทำยังไงนะครับนะอ่ะเดี๋ยวเรามาดูกันต่อ นะครับเรามาดูดาวพระศุกร์นะดาวพระศุกร์เองท่านเป็นดาวเจ้าเรือนพันธุที่แปลว่าครอบครัวที่แปลว่าหลักทรัพย์คุณพ่อคุณแม่ความอบอุ่นที่บ้านนะครับความอบอุ่นในที่ทำงานเดี๋ยวเรามาดูซิเป็นยังไงอีกภพเรือนหนึ่งนะครับเป็นดาวเจ้าเรือนความสำเร็จ ที่เราเรียกว่าสุภะนะสุภะแปลว่าความสำเร็จคนอุปถัมภ์ค้ำจุนคุณคอยช่วยเหลือก็ต้องบอกว่าในช่วงของเดือนนี้นะครับยังคงดีเดินดีอยู่ นะในวันที่14นะครับจนถึงสิ้นเดือนเลยเวลา สองทุ่มสามสิบ ดาวเจ้าเรือนพันธุไปอยู่ในเรือนปุตตะสำหรับบางท่านจะมีการขยับขยายเกี่ยวเรื่องของหลักทรัพย์นะครับบางคนก็สะสม บ้านรถที่ดินนะครับนะหลักทรัพย์เพิ่มในลักษณะต่างๆนะอีกภพเรือนหนึ่งสุภะวิ่งเข้าไปอยู่ในเรือนปุตตะจะเป็นช่วงที่ตัวของเราเองนะครับจะมีคนอุปถัมภ์ค้ำจุนมากนะครับช่วยเหลือเกี่ยวเรื่องของการ พัฒนาตัวเองนะครับให้ประสบผลสำเร็จในชีวิตนะช่วงนี้ก็ต้องบอกว่าเป็นช่วงที่ชาวราศีกุมจะมีโอกาสผู้หลักผู้ใหญ่ผลักดันคุณพ่อคุณแม่หัวหน้างานผลักดันหมดอันนี้ถือว่าดีงามเลยนะอ่ะเดี๋ยวเรามาดูซิว่าเราจะนะครับวางตัวยังไงเราจะทำยังไงให้ผู้ใหญ่เอ็นดูนะครับหรือเราจะทำยังไงให้เราประสบผลสำเร็จนะครับเกี่ยวเรื่องของการก่อร่างสร้างตัวแบบยั่งยืนเดี๋ยวดูซิว่าไพ่จะเสริมเกี่ยวเรื่องนี้ยังไง นะครับได้ไพ่ จันทานะไพ่นี้ต้องเป็นไพ่ที่ต้องบอกว่า คือหนึ่ง นะครับเราจะยึดอารมณ์ของเราเป็นลักษณะเหมือนเรา artist ไม่ได้นะให้เรายึดตามขนบธรรมเนียมประเพณีหลักการนะครับตามกันไปนะครับเพราะท่านเองเนี่ยอยู่บนสวรรค์ท่านมีภรรยาเยอะแต่ว่าท่านเนี่ยรักผู้หญิงแค่คนเดียวแล้วก็ซื่อสัตย์กับผู้หญิงที่ตนเองรักเลยไม่สนใจใยดีผู้หญิงที่อยู่รอบข้าง ก็เลยถูกพ่อของบรรดาผู้หญิงเนี่ยสาบลงมานั่นก็เป็นเพราะว่าเราเองเนี่ยคิดว่าสิ่งที่เราทำเนี่ยมันถูกต้องถามว่ามันถูกต้องไหมมันก็ถูกต้องในมุมของเราเองแต่มันไม่ถูกต้องในเรื่องของคนที่เป็นภรรยาคนอื่นของเราเขาก็น้อยอกน้อยใจนะเขาเรียกว่าแบ่งความรักไม่ทั่วถึงนะถ้าเราแบ่งไม่ทั่วถึงเราก็ไม่ควรเขาเอามาเป็นภรรยาถึงแม้จะถูกยัดเยียดก็เถอะนะแต่ในเมื่อมาแล้วเราต้องบริหารจัดสรรนะครับให้ดีนะให้ไม่เป็นที่ครหานะสุดท้ายตัวเองก็โดนพ่อตาขับลงมาบนโลกนะครับมนุษย์นะดีที่ได้พระศิวะเนี่ยให้ไปเป็นปิ่นปักผมถึงขึ้นสวรรค์ได้อีกก็เปรียบเหมือนเรานั่นแหละนะครับการที่คุณเองจะประสบผลสำเร็จอะไรก็แล้วแต่เราจะต้องรู้รอบด้านนะถ้าเราเข้าหาหัวหน้างานที่เป็นคนที่ซื่อตรงอันนี้ไม่มีปัญหาไม่จำเป็นที่จะต้องมีนอกในนะแต่ถ้าเกิดเราไปเจอหัวหน้างานที่ เขาไม่ค่อยตรงเท่าไหร่อะไรยังไงนะครับนะเราก็ต้องตามน้ำให้เป็น ถ้าเราตามน้ำไม่เป็นเนี่ยเราก็จะอยู่องค์กรนี้ไม่ได้เพราะยังไงสุดแท้ตำแหน่งของคุณก็จะไม่มีทางขึ้น นะเพราะในเมื่อหัวหน้าคุณเป็นอย่างนี้นะครับเราก็ต้องเป็นเหมือนกับไผ่ลู่ลม ไปตามสถานการณ์ถ้าเรายังยืนยันนะแข็งขืนนะในมุมมองหรือความเชื่อของเรานะเราก็อยู่ในตำแหน่งเดิมของเราถ้าเราพอใจอยู่ได้แต่ถ้าเราไม่พอใจเราก็ต้องมีการ พิจารณาว่าเราจะทำอะไรยังไงนะแต่ผมจะยืนยันเสมอว่าสิ่งดีงามดีที่สุดนะแต่วิถีชีวิตบางคนนะครับถูกกำหนดให้จะต้องเข้าไปยุ่งเกี่ยวกับ ทางที่มันไม่ค่อยดีนะทางที่มันผิดศีลนะอันนี้ก็ให้ดูจิตดูใจของตัวเองนะครับไพ่มาบอกในลักษณะที่ว่าตามน้ำให้เป็น นะประมาณนี้นะครับเอาละนะฮะเรามาดูกันต่อ นะครับเรามาดูกันต่อเรามาดู นะครับ ดาวมฤตยูนะดาวมฤตยูเนี่ยนะครับย้ายตั้งแต่7กรกฎาคมแล้วนะจากราศีเมษนะครับมาอยู่ในราศีพฤษภ นะก็อยู่ในเรือนของพันธุนะครับสำหรับชาวราศีกุมถ้าคนไหนเนี่ยสวดมนต์ไหว้พระเป็นประจำ นะก็จะส่งผลให้ตัวเองเจริญก้าวหน้านะแล้วก็สำหรับบางท่านมฤตยูก็ทำให้บ้านร้อนยุ่งๆได้เหมือนกันนะถ้ามีโอกาสเนี่ยสวดมนต์ไหว้พระนะครับคาถามงคลต่างๆก็จะช่วยทำให้ชาวราศีกุมเนี่ยอยู่เย็นเป็นสุขก็หลักๆเลยก็ คาถายอดพระกันไตรปิฎกเนี่ยอันนี้ทำให้บ้านเย็นนะครับแล้วก็คาถาชินบัญชรคาถาพระหุงเนี่ยก็มาตรฐานทั่วไปนะเราแบ่งบุญให้เจ้าที่บ่อยๆนะเขาก็จะคุ้มครองให้เราเองเนี่ยเจริญรุ่งเรืองนะครับทั้งที่บ้านทั้งที่ทำงานนะที่ทำงานก็หาโอกาสนะครับทำบุญสุนทาน นะไหว้ท่านพวงมาลัยอะไรเงี้ยก็จะทำให้เราเจริญก้าวหน้าได้ละนะครับเดี๋ยวเรามาดูดาวพระเสาร์นะครับกันนิดหนึ่งนะทิ้งทวนนะคือดาวพระเสาร์เองเนี่ยท่านเป็นดาวเจ้าเรือนวินาศ นะวินาศเป็นเกษตรเล็งนะครับอะไรบ้าง 1เล็งกับดาวเจ้าเรือนคู่ครองคือพระอาทิตย์นะครับแล้วก็เล็งกับดาวเจ้าเรือนปุตตะนะครับแล้วก็เล็งกับดาวเจ้าเรือนมรณะอันนี้ก็ไม่ค่อยจะสู้ดีเท่าไหร่นะครับนะเวลาดาวส่งกระแสถึงเนี่ยบางครั้งก็นะครับจะมีปัญหาได้นะครับจะมีปัญหาได้นะ ก็ให้คิดเสมอว่านะครับสิ่งที่จะทำให้เราวินาศหรือทำให้เราเสียหายเนี่ยหนึ่งจะเกิดจากคู่ครองนะครับนะที่มีความขัดแย้งหรือไปสร้างหนี้สร้างสิน นะครับสองเกิดจากบุตรหลานบริวารนะครับที่ใช้จ่ายเกินตัวนะครับเพราะไปสัมพันธ์มรณะ นะครับใช้จ่ายเกินตัวหรือไปทำเรื่องนู่นนี่นั่นตามใจตัวเองทำให้เกิดหนี้เกิดสินอันนี้ให้ต้องระมัดระวังแต่ถ้าตามเนื้อแท้ของดาวพระเสาร์จริงๆเวลาดาวเจริญวินาศเป็นเกษตรนะก็แสดงว่าตัวเราเองความวิบัติไม่ถึงตัว นะความเสียหายไม่ถึงตัวก็แสดงว่าเราจะรู้ตัวก่อนนั่นหมายถึงว่าเราสามารถป้องกันเหตุเพศภัยได้ก็คือปฏิเสธนั่นแหละนะภรรยากับลูก หลานหรือลูกผู้ใต้บังคับบัญชาถ้ามาขออะไรเงี้ยถ้า อะไรที่มันไม่ชัดเจนก็ปัดตกไปก่อนนะอ่ะเดี๋ยวเรามาดูซิว่าไพ่จะเสริมเกี่ยวกับเรื่องนี้ยังไงนะเอาละสำหรับชาวราศีกุมนะแล้วเรามาดูซิว่าไพ่จะเสริมเกี่ยวกับเรื่องนี้ยังไงนะครับนะเอาละนะครับโอเคนะได้ไพ่พระแม่นะครับลักษมีนะครับส่วนใหญ่แล้วก็จะเกิดจากเรื่องของการเงินการทองนั่นแหละปัญหาที่มันเกิดนะครับไม่ว่าจะเป็นในเรื่องของบุตรหลานลูกหลาน นะครับหรือคู่ครองหรืออะไรประมาณนี้นะครับเป็นเหตุจากเขามีความโลภเขาอยากได้เงินได้ทองอ่ะนะแล้วเราต้องเข้าไปช่วยเขาคิดหน่อยนะครับว่าทำยังไงได้เงินได้ทองแล้วเราพิจารณาที่ว่าเป็นไปได้ไหมถ้ามันเป็นไปได้เราก็สนับสนุนได้แต่ก็ยังไม่แนะนำหรอกยังไม่แนะนำเพราะว่านะครับดาวเดือนนี้ยังค่อนข้างจะเดินไม่ค่อยดีเท่าไหร่ นะแต่ถ้าเกิดว่าตัวเราเองเนี่ยพิจารณาแล้วว่าสิ่งที่ให้เขาดำเนินไปนู่นนี่นั่นแล้วมันผ่านคุณก็สามารถนะครับสนับสนุนได้เพราะอย่างน้อยที่สุดเนี่ย นะครับดาวพระพุธเองเนี่ยนะครับท่านก็ย้ายมาในวันที่28ใช่ไหมนะเขาเรียกว่าดาวเจ้าเรือน ปุตตะนะมาอยู่ในเรือนปัตตานีเนี่ยมันก็ยังได้อยู่นะครับแต่ว่าผมกลัวแค่อาทิตย์เท่านั้นเองที่ปัตตานีไปอรินะก็ไอ้มุมได้มันได้อยู่นะแต่ต้องพิจารณาอย่างรอบคอบก็หลักๆแล้วนะอยู่เรื่องของการเงินเป็นหลักนะพิจารณาดีก็จะไม่มีปัญหานะครับเอาละนะครับยังไงก็กราบขอบพระคุณทุกท่านนะครับที่แวะเข้ามาดูแวะเข้ามาชมหากผมผิดพลาดประการใดยังไงต้องกราบขอขมาอภัยด้วยนะครับท่านใดถูกอกถูกใจขอความกรุณากดไลค์กดแชร์กด Subscribe กดกระดิ่งติดตามและท่านใดถูกใจมากเป็นพิเศษก็ สามารถร่วมเป็นผู้มีพระคุณสนับสนุนช่องของอาจารย์เกตุเก้าจะเลี้ยงน้ำชากาแฟก็แล้วแต่สะดวกเลยตามรหัสพร้อมเพย์ข้างล่างนะครับสำหรับท่านที่สนใจเรียนวิชาโหราศาสตร์เบื้องต้นกับอาจารย์เกตุเก้าที่สมาคมโหราศาสตร์นานาชาติวัดราชนัดดาเรียนได้ทั้งชั้นเรียนและก็ออนไลน์ทุกวันเสาร์เวลา 13 นาฬิกาถึง 15 นาฬิกา 1,000 บาทเรียนจบครบ 6 เดือนรับใบประกาศนียบัตรได้เลยนะครับท่านใดสนใจก็ add ไลน์ข้างล่างนี้ลงทะเบียนไว้ได้เลยนะครับนะเริ่มวันที่ 3 กันยานะครับเอาละนะครับยังไงก็กราบขอบคุณทุกท่านนะครับที่แวะเข้ามาดูแวะเข้ามาชมครับผมผิดพลาดประการใดยังไงต้องกราบขอขมาอภัยด้วยนะครับนะก็ขอทุกท่านรวยรวยเฮงเฮงปังๆครับผมเกตุเก้าฮินดูทารอทสวัสดีครับ
ครับผมอาจารย์เกตุเก้าฮินดูทารอทเดี๋ยววันนี้ฝากประชาสัมพันธ์นิดนึงนะครับอันนี้เขาเรียกว่าดวงพิชัยสงครามนะครับ นะก็จะเป็นการเสริมเคล็ดต่างๆนะฮะที่เกี่ยวกับเรื่องของ สิ่งมงคลก็คือ หลักๆก็คือการบูชาดวงเรานั่นแหละฮะเราก็จะใช้วันเดือนปีเวลาเกิดจังหวัดเกิดของเรานะแล้วก็ผูกดวงขึ้นมานะแล้วก็เขียนตาม ตำรานะครับก็จะได้มาเป็นดวงพิชัยสงครามแบบนี้นะครับก็สำหรับผู้ที่สนใจเนี่ยก็สามารถติดต่อเข้ามาได้นะระยะเวลาในการทำก็อยู่ประมาณ30วันที่ดวงดีอยู่แล้วเนี่ยก็เสริมให้ดียิ่งขึ้นไปนะครับส่วนคนที่ดวงตกก็เป็นการแก้เคล็ด นะทำให้หนักและกลายเป็นเบา
แล้วสำหรับผู้ที่สนใจนะครับก็ผมมีข้อมูลนะครับอยู่ในช่องของผมใน playlist นะฮะก็เข้าไปดูข้อมูลก่อนนะครับนะก่อนที่จะติดต่อเข้ามานะครับขอบพระคุณครับ ครับสวัสดีครับผมอาจารย์เกตุเก้าฮินดูทารอทนะครับเดี๋ยวขอประชาสัมพันธ์สักนิดนะครับนะตัวผมเองนะครับเป็นคนที่ไว้ผมยาวมาตั้งแต่ปี 50 จนถึงปัจจุบัน 64 ก็ล่อไป 14 ปีแต่ปัญหาของอาจารย์เนี่ยผมร่วงทุกวันนะหน้าของอาจารย์เนี่ยนะครับข้างหน้าของอาจารย์เนี่ยนะล้านแล้วด้านข้างก็ล้านแล้วนะครับอาจารย์ก็ค่อนข้างที่จะกังวลเรื่องนี้พอสมควรทีนี้อาจารย์ไปเห็นพี่เขยของอาจารย์จากคนที่เป็นคนหัวล้านอยู่ดีๆนี่ผมขึ้นมาดกดำสวยงามนะอาจารย์ก็โอ้โห ก็เลยถามเขานะครับว่าเป็นอะไรยังไงเขาก็เลยแนะนำนะครับยี่ห้อนี้มาอาจารย์ก็เลยลองเอาไปใช้ดูก็ปรากฏว่าได้ผลจริงผมของอาจารย์เนี่ยก็เริ่มจะขึ้นนะเพราะอาจารย์เพิ่งเริ่มใช้นะครับนะแต่ทีนี้ก็ต้องบอกว่ายี่ห้อนี้เป็นยี่ห้อที่แบบโหของปลอมเนี่ยนะเยอะมากอาจารย์ก็เลยนะ เข้าไปที่ศูนย์เลยไปถามเลยนะว่ามันเป็นยังไงเขาก็บอกเลยว่านะครับยี่ห้อนี้นะครับนะมีของปลอมเยอะนะครับนะถ้าเป็นไปได้ให้ซื้อผ่านศูนย์จะดีกว่านะครับแล้วราคาศูนย์เนี่ยจะมีแค่2ราคาคือราคาสมาชิกกับราคาขายปลีก660นะครับนะอาจารย์ก็เลยตัดสินใจสมัครสมาชิกเลยเพื่อต้องการของแท้นะครับนะก็ สันนิษฐานได้เลยถ้าราคาต่ำกว่า660นะครับก็แปลว่ามีโอกาสเป็นของปลอมสูงนะครับนะท่านใดสนใจก็สามารถนะครับสั่งผ่านอาจารย์ได้นะครับนะตามเบอร์ 080 901 5959 นะครับนะเอาละยังไงก็กราบขอบพระคุณทุกท่านนะครับผมเกต้าฮินดูทารอตสวัสดีครับ